สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่วิธีการทำเงินของ ICTF นะครับ ก่อนอื่นเราก็แค่โหลดแอป หลังจากนั้นก็ลงทะเบียน แล้วก็ยืนยันตัวตน พอเรายืนยันตัวตนสำเร็จแล้ว เราก็เติมเงินเข้าไป แล้วเช่าเครื่องขุด แล้วหลังจากนั้นก็แค่รอให้ครบตามเวลาที่เราเช่าเครื่อง ก็จะได้เงินทุนแล้วก็เหรียญกลับมา ไม่มีอะไรที่จะสามารถทำไปง่ายได้กว่านั้นแล้วนะ ICTF ทำเงินได้อย่างไรครับ ICTF คือแพลตฟอร์มให้เราเช่าเครื่องขุดเพื่อที่จะขุดบนคลาวด์ ซึ่งเครื่องขุดมีหลายประเภท หลายองค์ประกอบมาก หลายราคาให้เราเลือกเพื่อที่จะทำตามทุนของเรา มีและเพื่อที่จะให้เราหลีกเลี่ยงที่ไม่ต้องซื้อเครื่องขุดการ์ดจอมาประกอบเองที่บ้าน ไหนจะลดค่าไฟฟ้า ไหนจะลดค่าประกอบ ไหนจะลดค่าบำรุงรักษาอีก แต่วันหนึ่งก็ทำกำไรได้เฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 2.5% ถึง 4% ต่อวัน ผลกำไรมันอาจจะไม่สูงนะ แต่มันไม่มีความเสี่ยง แล้วมันก็ผลิตรายได้ให้เราได้ทุกวันเลยนะจ๊ะ แล้วเราจะสามารถหา ICTF ได้อย่างไร เราสามารถหา ICTF ได้เว็บไซต์อย่างเป็นทางการอยู่ที่ ictf.online.